ได้สามใบ
มาบอกแต่หาเก่ามันก็ออกหา
98ใบ
ครับท่านผู้ชม วันนี้พระเทืองเองก็จะมาขอโชคขอลาภกับคุณยาย270เนาะได้ยินข่าวว่าคุณยายเพิ่นฝันดีแม่เพิ่นมาบอกว่าซั่น มันก็ห่างหายไปหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะเป็นงวดที่ ตัวเลขของคุณยายจะเข้า เป็นงวดของวันที่1กรกฎาคมนี้ก็เป็นไปได้ครับฉะนั้นแล้วเราก็ลอง ไปติดตามกับคุณยายเบิ่งเนาะครับเนาะไปฟังเบิ่งพอพระเทืองเดินทาง จะไปไหว้ปู่เจกมื้อนี้ก็ต้องผ่านมาหาคุณยายฉะนั้นแล้วก็ลองไปถามเบิ่งความฝันคุณยายว่า แม่ของคุณยายมาบอกตัวใดเน้นๆกันแน่ครับผมเนาะนี่ครับคุณยายกำลังอยู่ข้างบนนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับท่านผู้ชม ครับกราบสวัสดีครับคุณยาย มื้อนี้จะมาขอโชคขอลาภกับคุณยายเพราะว่ามี FC หลายๆท่านเพิ่นบอกว่า มาถามคุณยายแหน่เพิ่นฝันดีบ่ว่าซั่นพอเที่ยงเดินทางผ่านมาก็เลยจะมา ถามเบิ่งนำคุณยายว่าได้เลขตัวใดระบอกคุณยายงวดนี้
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ยังวะแม่มา
โอ้แม่มา
แม่มาคุณนะ
บ่แม่นคุณยายบ่ครับบ่แม่นคุณยาย270 บ่
บ่แม่
คุณยาย
สุดนั้นแล้วมาบอกหาเก่าแต่นั่นมันออกเลขล่างหาเก่า
อ๋อแสดงว่าเพิ่นบ่มาโดนไอ้ที่สนิแม่นบ่ครับคุณยาย
บ่มาโดนนี่พ่วมา แม่พ่วมา
แล้วคุณยายพระภูมิเจ้าที่นี่เพิ่นมาบ่ครับคุณยาย
บ่มาบ่มาบ่มา
งวดนี้บ่ทันเห็นเลยบ่
บ่ทันเห็นเลย
มันเป็นจังได๋ฮะ
เป็นจังไหนวูจังว่า สิให้เพิ่นถามพระอาจารย์ว่า เป็นเราเป็นจังไดเราจังบ่มาหา
เนาะ
ตั้งแต่มื้อไอ้เย็นมานั่ง มาส่ง
บ่มาเลยบัดนี้
บ่มาไกลเลย
บ่มีผู้ใดมาเลยผู้เพิ่นสามตาก็บ่มา
บ่เห็นสามตาบ่ เห็น
เพิ่นแต่อยากหัวเนาะ
บ่เห็น สร้างเป็นว่า
แล้วเป็นแนวใดเนาะคุณยายฮะ
แม่ที่เรามาเมื่อคืน
หรือเพิ่นสิเครียดบ่ฮะ
ก่อนสิแกงจัก จังบ่ฮู้ แล้วว่าชื่อ
บ่แต่เก่าเพิ่นจะมาหาคุณยายได้บ่ได้เพิ่นก็มาได้
เพิ่นก็มา
เนาะคุณยายเนาะ
ส่องเบิ่ง มา
อย่างที่งวดที่ก่อนๆนี่เพิ่นจะมาอยู่เรื่อยๆ
เดียว นั่นล่ะ มา นี่บ่เห็นเลย แต่มื้อไอ้เย็นมานั่งมาส่ง
บ่แม่นเพิ่นนำน่ะเย็นไปโอ้นำไปอัน
นำไปพุ่นก็บ่จัก
นาคน้อยไปพุ่นบ่
นำนางน้อยไปพุ่นก็บ่จัก ป่าดว่าซื้อเอาเด้ออัน หน่อยแล้ววะ
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่บ่ครับคุณยาย
เมื่อคืนคอนสิแกง
แต่ว่าโดนน่ะแม่นบ่ครับที่เพิ่นบ่มาหา
มื้อนี้ก็มัน โดนแล้วเพราะว่าซื้อเอา735เด้อลูก
อ๋อ 735
ค่ะ
ห่วย
735
มาเข้ากันกับเลขกับพูนเนี่ยเนาะแต่35นี่เลขดังอยู่เลยอันเลขหมู่ผมอยู่ทางกาฬสินธุ์คือกัน
มันสิออกแล้วว่าออกเหรอ
เลขเจการเพิ่นให้135แหม อันนี้735 1กับ7ก็ตัวเดียวกันอีกเอ้า
735 ตัวเดียวกันอีก
เพิ่นบอกว่าหลายมื้ออยู่ป้าหั้งบ่สนป้าก็ย่างเฉย
อ๋อ
คันเพิ่นบ่สนน่ะออกปั๊บ
โอ้ ไปบ่สนแล้วออกความรอด
เอาเพิ่นบ่เว้านะเพิ่นบ่ปาก เว้าแต่
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยครับคุณยายบอกให้ฟังเนี่ยที่ว่าเพิ่นมา
เพิ่นมาเพิ่นก็มาว่า แนวอันยายจมว่าบ่มีเงินเนาะเพิ่นก็มามึงก็มามึงก็ซื้อเอาติล่ะเพิ่นว่า อัน735น่ะเพิ่นว่า ซื้อเอามันสิออกอีหลีเลาว่าจั่งซี้
อ๋อ
สุด59น่ะ ซื้อเอา59คันมึงอยากได้เงิน
จัก
คันแม่
โดนบ่ได้ล่ะคุณยายที่เพิ่นมาบอก
โดนแล้วโดนแล้ว
ถึงปีบ่
ถึง ตอนมันออก59ลูกหล่ะ59ล่างน่ะ คันแม่นซื้อหลายก็ได้หลาย
โอ้เพิ่นมา
มา
แสดงว่าโดนเติบจังมาเทื่อนึงเนาะ
โดนจังมาเทื่อหนึ่งนี่มาอีกล่ะ
เพิ่นมาผู้เดียวบ่คุณยาย
ซื้อ มา กับ ลูกผู้ใดดอกหลาน ผู้หนึ่ง
โอ้หลาน
หลาน ซื้อเอา บ้านนี้ยายก็ซื้อลอตเตอรี่เด้
<laughs>
ได้735
โอ้
226 735 ยาย้
โอ ได้สามตัวตรงเลยครับท่านผู้ชม
คัก
227 6เอียเกาะ
226
226 735เนาะ
7 จ้ะ
226 735ครับท่านผู้ชม
จ้าจ้า จ้า
คุณยายเพิ่นจัดไปเลยเด้
จัดแล้ว
ก็ตามพอเที่ยงได้ยินมานี่ครับท่านผู้ชมเป็นเลขอยู่ทั้งไฟกาฬสินธุ์เนาะที่ช่องแห้งลุงเรื่องเป็น หมู่พวกเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นไปสอบถามกับเจการครับผม เจการเพิ่นเคยมีโชคมีลาภงวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้135ของคุณยาย735ซึ่ง7กับ1นี่ตัวเดียวกันเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
หลายๆคนเพิ่นเคยเว้า
ตัวเดียวกัน แม่นแม่นอยู่เขาเคยเว้าอยู่
ครับ เพราะหลายคนบอกอีดีครับท่านผู้ชมถ้า ผู้ใดฝันว่าเห็นเลข7ก็ให้ตีเป็น1ผู้ใดฝันว่าเลข1ก็ให้ตีเป็น7จังซี่นะครับท่านผู้ชม
บาดนี้พ่อก็มาเด้ว่า
โอ้
พ่อก็มาว่า ถูกเด้น้อยเพิ่นว่า
บ่
ถูก
แต่คุณตานี่เพิ่นแน่นอนอยู่ได้ครับเพิ่นมา
มา
น้องคุณยายเนาะ
มา ถูกถูกเด้อลูกเพิ่นว่า
ถือแน่นอนแม่นบ่
เพิ่นว่า โอ๊ยเว้ามาขนหัวลุก
อันก็
<laughs>
735
735
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยคุณยายบอกให้ฟังแหน่
เพิ่นก็มาว่ามึงบ่มีก็ซื้อเอาเพิ่นว่า เอ้าเอาเงินไสน้อซื้อเพิ่นว่าเจ้าของก็ได้คือบ่มีแท้น้อเพิ่นว่า
คนอีหลี
อัน มีเท่าใดก็ซื้อติล่ะเลาว่า มันได้มันถูกเพิ่นว่า
ได้มันถือก
ซื้อเอา โอ้ยสิขอเงินไผน้อบาดนี้ยายว่า
แม่คุณยายบ่คะบ่บอก
แม่
แม่มากับหลานว่าซั่น
มากับหลานน้อย
มากับหลานน้อย
วันนี้พ่อมานำก้น
พ่อมานำก้นว่า
พ่อว่าถือกได้ว่าซั่น
ถูกเด้หล่ามันถูกเด้เพิ่นว่า
แต่พ่อใหญ่มานี่แน่นอนอยู่ได้พ่อใหญ่
แล้วแต่พ่อมามันก็คือว่าล่ะเนาะ
เพิ่นก็
เห็นบ่งวด
งวดก่อนเห็นบ่เนาะ
นั้นเราก็บอกถือกอยู่ 05นั่น
เออ ถูกเออ
แม่นอยู่แล้วให้
ถืกเด้อลูกหลาเลาว่า ซื้อเอา ฮ้วยกูฝันตั่วนี่สะเดิดขึ้น
<laughs>
โอ้ มาอีกแล้วสองเฒ่านี่วะ
สองเท่าแต่ว่าเพิ่นกระโดนได้ว่าจังมาเห็นบ่
โดนตั้งแต่หาเก้าแต่ไสลูกหลาแต่ตั้งไส
เห็นว่าตากระโดนน่ะได้หลายงวดแล้วเด้
แม่นอยู่ 59ตั้งแต่ช่วงนั้นล่ะ
โดนละใด
ช่วงฝนตกนี่ล่ะเนาะที่มันออกว่าข้อยได้
โอ้เจ้าขึ้นท้ายรถน่ะบ่
แม่น
โอ้โดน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 
โดน
โดนแล้วที่ขึ้นท้ายรถนั่น
หลายงวดแล้วครับ
หลายงวด
59นั่น
โดนแล้วแม่นสิเกือบปีแล้วบ่
พู้นแหล้วเกือบปีพู้นแหล้ว
59กับ15เนาะแม่มันออกช่วงนั้นแม่น59กับ15
เออ
แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นให้ตัวเดียวเลยบอกคุณยาย
เพิ่นให้ ตัวเดียวเลยส่ำนั้น
โทนๆเลย
ทนโทษ
735
735
แต่ว่าคุณยายนี่บ่เห็นเลยเนาะคุณยายพระภูมิเจ้าที่เนาะ
บ่พระภูมิเจ้าที่บ่เห็นถึงสามตาก็บ่เห็น
โอ้เป็นจังไดน้อคือเพิ่นเครียดบ่ฮะ
บ่มาใกล้เลย จักเป็นจั่งใดตามที่จริงเลขออกปั๊บเลาสิมาปั๊บเดะ
แม่นอยู่ผมแต่ก่อนผมมาเอานำคุณยายว่าแต่เลขออกปั๊บเพิ่นก็สิมาเล่นนำคุณยายปั๊บโลด
มา บ่ทันให้เลขก็มาคุยกันเล่น
แม่นวันนี้มิดซีรีเลยแม่นบ่คุณยาย
อันมิดซีบ่เห็นจักไปไส
วันพระวันหยังก็บ่เห็น
บ่
คุณยายได้ไปจุดธูปถามเพิ่นบ่
ไปจุดธูปให้ไปหาก็บ่มาให้มาหาก็บ่มา
อ๋อ
ไปจั่งใดมาจั่งใดให้มาบอกแหน่
เป็นลักษณะแนวใดให้แนวใดฮะ
เป็นจั่งใดก็ไปจุดธูปบอก
เออ
มิดซีรี
เนาะ
บ่มา
มันเป็นสองงวดแล้วเด้เนาะ
ตามที่จริงคัน
เพราะว่านาคน้อยมางวดนั้น
แม่นยายเป็นไข้นั่นแล้ว คันแม่นแม่เป็นไข้นั่นเลาสิบ่มา
มันก็บ่ถูกเนาะก็อีกมาอีกงวดหนึ่งเนาะเป็นสอง
นี่แม่บ่ได้เป็นหยังเลาคือบ่มา
จั่งว่า
งวดแล้ว
อยากรู้อยู่เลาเป็นอิหยัง
อืม
ตามที่จริงเลามาส่องเบิ่งดีดีมาดี
หรือเครียดว่ามาเอามาเฮ็ดบ่หรือแม่จั่งใด
ถูกกัน จัก สิเครียดอยู่บ่บอกอยู่
อยากสิว่าเพิ่นก็หัวแห
แม่ก็บอก
ก็บอกกันอยู่เดะ
นๆเพิ่นแฮ่งว่า
อยู่ตั่ว
เนาะแม่
แฮ่งท่าโดนแล้วเพิ่นว่า
แม่ก็บอกก่อนเขาจั่งมา
แม่น
เนาะคุณยายเนาะ
บ่แม่นบ่บอก
มื้อนั้นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นแฮ่งท่าโดนแล้วเพิ่นแฮ่งว่าเนาะแฮ่งว่าอยากพ้ออยู่ว่าซั่น
บอกอยู่เดะบ่ได้ลบหลู่เดะบ่ได้อันนี้
อืม
ก้าวก่ายเดะบอกก่อนจั่งให้เพิ่นมาตั่ว
เป็นแนวใดเฮ็ดแนวใดแหล้วจั่งสิบ่มาจักเทื่อผิดอิหยัง
บ่แม่นบ่บอก ผิดอิหยัง ก็มาบอกหลานติล่ะ
หรือสิเป็นญ้อนคุณยายบ่ว่าคุณยายว่าคันเลขบ่แม่นอย่ามาหาเด้อว่าซั่น
อาจ
ถ้าสิเครียดให้คุณยายบ่จักเนาะ
คันบ่แม่นอย่ามาบอก
นั่นเป็นจั่งซั้นล่ะ
คนเสียเงินหลาย
เออหรือสิแม่นบ่จักคุณยายไปให้เราบ่จัก
ให้ แม่นก็บ่จัก
คันบ่มั่นใจอย่ามาเด้อว่าซั่น
อย่ามาอันเพิ่นเสียเงินหลายยายว่าแต่พู้นบ่มา
เพราะว่ามีมื้อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ว่าหวยออกมาแล้วมันบ่ถูกคุณยายก็เลยไปจุดธูป
ให้
บอกคุณยายพระภูมิเจ้าที่ให้เพิ่นว่าซั่นคันบ่แม่นอย่ามาเด้อเขาเจ้าเสียเงินหลายเพิ่นว่าก็เลย
อย่ามา
คล้ายๆว่าเงียบเลย
เลยบ่มา เงียบ
เงียบเลยล่ะท่านผู้ชมเป็นสองเป็นนี่เป็นงวดที่สองแล้ว
อันนี้เลข อันนี้เลขแม่ เลขผีแม่ผีพ่อเด้อนี่เด้อ
อันนี้ อ๋ออันนี้ของผีพ่อผีแม่ เป็น วิญญาณของพ่อแม่ของคุณยาย
แต่เพิ่นบอก 59พู้นล่ะเพิ่นพวมมา
มันก็เพิ่งมาอีกครั้งหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ถึงมา
ก็ถือว่าโดนอยู่ครับโดนอยู่จีเกือบปีผลมั้งเกิดหาเก้า
โดน ปีปีแท้ แต่59พู้น
ตามพอเที่ยงจำได้นี่หลายงวดแห้ง
หลายงวด
เอาครับผมก็ขอบคุณครับผมคุณยายเนาะเอาว่าอีกครั้งหนึ่งแน่ตัวไหนก่อนที่เพิ่นมาบอก
735
735ให้ตัวเดียวท้วนๆเลย
ค่ะ โทษเลย
ก็ตัดเอาเองเนาะคุณยายเนาะผู้ใดอยากตัดเนาะก็ตัดเป็น7337
ตัดเอาเอง นั่นแหละ
7557แล้วก็3553เนาะ
แค่นั้นน่ะเออ
3553นี่ดังแห้งเด้อท่านผู้ชม
เออ
<laughs> เอาขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ข้อมูลเนาะเอานี่ก็เป็นแค่ความฝันเด้อครับท่านผู้ชมเป็นแค่ความฝันครับผมก็ให้แค่เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ค่ะ อืม
ใส่วิจารณญาณเอาเองครับผมเนาะให้ใส่วิจารณญาณเอาเองเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่พ่อเที่ยงเคยบอกไปแล้วครับคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ทั่วไปแต่ว่าเขาก็หาใคร
อืม เออ
ให้แค่ไปเป็นแนวทางเพราะคุณยายเพิ่นฝันพอเที่ยงเลยอยากเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมท่านใดมักกะใจจังคอยจัดครับผมคัดกับพานเนาะเอาครับผม
อืม แม่น อืม
คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับก็ขอให้มันเป็นตัวเลขงวดของวันที่1 กรกฎาคมพ.ศ.
รวยรวยรวย
2564ครับผมหวังว่าตัวนี้แหละครับจะเป็นของงวดวันที่1เนาะ735 735ครับ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่คลิปหน้าไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาหาคุณยายครับผ่านมาพอดีครับท่านผู้ชมได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันดีก็เลยขอนำคุณยายไปแบ่งปันเนาะ เอามันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับ
ยายปลูกไปสายอ่ะ